เวลาเราได้ยินชื่อเลโอ ตอลสตอยนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงมหากาพย์อย่างสงครามและสันติภาพ
ค่ะ
หรือโศกนาฏกรรมรักอย่างอันนาคาเรนินา แต่ภาพจำพวกนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวจริง ๆ ครับ เพราะตัวตนของเขาซับซ้อนกว่านั้นมาก ถึงขั้นที่แบบว่าขัดแย้งในตัวเองอย่างรุนแรงเลย
อือฮึ
เขาคือคนที่กล้าท้าชนทั้งอำนาจรัฐ ศาสนาจักร แต่ที่บ้าบิ่นที่สุดคือเขากล้าหันกลับมาปฏิเสธคุณค่าของงานเขียนที่สร้างชื่อให้ตัวเองด้วยซ้ำ วันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เกิดมาเป็นขุนนางรัสเซียผู้มั่งคั่ง แต่กลับเลือกจบชีวิตในฐานะนักแสวงหาความจริงที่สถานีรถไฟเล็ก ๆ อันโดดเดี่ยว
ใช่เลยค่ะ และเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสำรวจการเดินทางทางความคิดของเขาผ่านเอกสารต่างๆ ที่มี เพื่อหาคำตอบว่าอะไรที่หล่อหลอมให้ตอลสตอยเปลี่ยนจากหนุ่มสังคมชั้นสูงที่ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยง กลายมาเป็นเหมือนศาสดาพยากรณ์ทางศีลธรรม
ครับ
เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้คนระดับมหาตมะคานธี หรือแม้แต่ส่งอิทธิพลข้ามทวีปมาถึงปัญญาชนไทยอย่างจิตรภูมิศักดิ์ เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมความคิดของขุนนางรัสเซียในศตวรรษที่ 19 คนนี้ ถึงยังแหลมคม แล้วก็ท้าทายโลกของเราในปัจจุบันได้อย่างไม่น่าเชื่อ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของเขาก่อนเลย ตอลสตอยเกิดในคฤหาสน์ยาสนายาโปเลียนา ฟังดูเหมือนชีวิตจะดีนะครับ แต่เบื้องหลังนี่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมเลย
อืม
แม่เขาเสียชีวิตตอนอายุแค่2 ขวบ พอ9 ขวบพ่อก็จากไปอีกคน การสูญเสียซ้ำๆแบบนี้มันต้องทิ้งบาดแผลใหญ่หลวงไว้ในใจเด็กคนหนึ่งแน่
มันเป็นมากกว่าบาดแผลอีกค่ะ แต่มันกลายเป็นแก่นกลางของชีวิตแล้วก็ความคิดของเขาไปเลย ความตายกับความไม่แน่นอนของชีวิตเนี่ย กลายเป็นสิ่งที่ตอลสตอยหมกมุ่นมาตลอด
ๆอ้อครับ
ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนในตัวละครเอกแทบทุกตัวในนิยายของเขาเลยนะคะ พวกเขาล้วนแต่เป็นคนที่ต้องต่อสู้กับคำถามใหญ่ๆของชีวิตเสมอ แล้วรากฐานของการต่อสู้ทางความคิดนี้ ก็เริ่มมาจากเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเขา ก็คือการเขียนบันทึกประจำวัน
อ๋อ ที่เขาเริ่มเขียนอย่างจริงจังหลังจากลาออกจากมหาวิทยาลัยคาซานกลางคันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมเคยอ่านเจอว่าอาจารย์ถึงกับบอกว่าเขาเป็นนักศึกษาที่ทั้งไม่สามารถและไม่เต็มใจที่จะเรียนรู้
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ครับ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยว่า นี่คือคนที่จะกลายเป็นนักเขียนระดับโลก
น่าสนใจมากค่ะ เพราะสำหรับตอลสตอยแล้ว การศึกษาที่แท้จริงของเขาไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัย แต่อยู่ในหน้าบันทึกของตัวเองต่างหาก ในนั้นน่าจะเห็นการต่อสู้ภายในที่ดุเดือดของเขาชัดเจนมาก ระหว่างสิ่งที่เขาเรียกว่า สัญชาตญาณสัตว์ป่า
สัญชาตญาณสัตว์ป่า
ค่ะ ก็คือกิเลส ตัณหา ความต้องการทางโลก กับจิตวิญญาณทางศีลธรรมที่พยายามจะขัดเกลาตัวเองให้สูงขึ้น การต่อสู้ระหว่างสองขั้วนี้ล่ะค่ะ คือวัตถุดิบชั้นดีที่เขานำไปใช้สร้างมิติตัวละครในงานเขียนของเขาตลอดชีวิต
แต่จากเด็กหนุ่มที่สับสนในตัวเอง อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ผลักดันให้เขากลายเป็นนักเขียนอย่างเต็มตัวครับ
ประสบการณ์ในสนามรบค่ะ
สงคราม
การที่นั่นเขาได้เห็นความตาย ความโหดร้ายของสงครามจริง ๆ ไม่ใช่ภาพสวยหรูแบบในประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วเขาก็เอามันมาถ่ายทอดในผลงานชุด Sevastopol Sketches ซึ่งเป็นการนำเสนอภาพสงครามที่สมจริงมาก ดิบเถื่อน ปราศจากความโรแมนติกใด ๆ งานชิ้นนี้สร้างชื่อให้เขาทันที และที่สำคัญกว่านั้น มันคือการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ของแนวคิด สันตินิยม ที่จะกลายเป็นหัวใจในปรัชญาของเขาในเวลาต่อมา
เอาล่ะครับ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย สองมหากาพย์ที่ทำให้ชื่อของตอลสตอยเป็นอมตะ เริ่มที่สงครามและสันติภาพกันก่อนเลย เรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ตอลสตอยเองบอกว่านี่ไม่ใช่นวนิยาย
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นส่วนผสมของประวัติศาสตร์ ปรัชญา จิตวิทยา ซึ่งแนวคิดที่ผมว่าท้าทายที่สุดในเรื่องนี้ คือการปฏิเสธทฤษฎีมหาบุรุษ
Great Man Theory ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ใช่ค่ะ เขาพยายามจะทุบแนวคิดที่ว่าประวัติศาสตร์ถูกขับเคลื่อนโดยคนไม่กี่คนทิ้งไม่เลย ในสายตาของตอลสตอย คนอย่างนโปเลียนไม่ใช่ผู้กำหนดประวัติศาสตร์ แต่เป็นแค่หุ่นเชิดของกระแสเหตุการณ์นับล้านที่อยู่เหนือการควบคุม
โห
เขาเชื่อว่าชัยชนะในสงครามไม่ได้เกิดจากแผนของนายพล แต่เกิดจากเจตจำนงรวมหมู่ของทหารนับหมื่นในสนามรบ บวกกับความบังเอิญอีกนับไม่ถ้วน พูดง่ายๆก็คือประวัติศาสตร์มันวุ่นวายเกินกว่าที่มนุษย์คนไหนจะมาจัดระเบียบมันได้
เดี๋ยวนะครับ คือเขาจะบอกว่านโปเลียนแทบไม่มีความสำคัญเลยอย่างนั้นเหรอครับ นี่มันเป็นแนวคิดที่สวนกระแสความเชื่อในยุคนั้นแบบสุดๆ เลยนะ
สวนกระแสแบบสุดๆ ค่ะ แล้ววิธีการที่เขานำเสนอแนวคิดนี้ก็แยบยลมาก เขาไม่ได้มาบรรยายปรัชญาแห้งๆ แต่เขาทำให้เราเห็นผ่านการเดินทางของตัวละครหลักสองคน
ครับ
คนแรกคือปีแอร์เบซูคอฟ ปัญญาชนร่างท้วมผู้สับสน เขาพยายามหาความหมายของชีวิตผ่านปรัชญา ผ่านองค์กรลับฟรีเมสัน แต่ก็ล้มเหลวหมด จนกระทั่งเขาถูกจับเป็นเชลยศึก และได้เรียนรู้สัจธรรมจากชาวนาง่ายๆ คนหนึ่ง
อือฮึ
เขาค้นพบว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การคิดอะไรซับซ้อน แต่คือการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มเปี่ยม
เหมือนกับว่า ความรู้ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในตำรา แต่อยู่ในการใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานี่เอง ส่วนอีกคนก็คือเจ้าชายอังเดร บอกคอนสกี้ขุนนางผู้ทะเยอทะยานที่มองหาสงครามเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในฉากที่ผมว่าเป็นหนึ่งในฉากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวรรณกรรมเลย
ฉากที่เขานอนบาดเจ็บในสนามรบที่อัลสตริชใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ใช่เลย ขณะที่เขานอนรอความตายแล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุด ในวินาทีนั้นเอง เขาก็ตระหนักได้ถึงความไร้สาระของชื่อเสียง เกียรติยศและสงครามที่เขาวิ่งไล่ตามมาทั้งชีวิต ท้องฟ้าที่สงบนิ่งและเป็นนิรันดร์นั่นคือสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าความทะเยอทะยานของมนุษย์ทุกคนรวมกันเสียอีก มันเป็นโมเมนต์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย
จากคำถามใหญ่ระดับจักรวาลในสงครามและสันติภาพ ตอลสตอยก็ย่อสเกลลงมาสำรวจคำถามเดียวกัน แต่ในระดับหัวใจของมนุษย์คนหนึ่ง ในอันนาคาเรนีนา เรื่องนี้ก็เป็นเหมือนภาพสะท้อนสังคมรัสเซียที่กำลังปะทะกันระหว่างค่านิยมเก่ากับค่านิยมใหม่จากตะวันตก
ค่ะ
วิธีเล่าเรื่องผ่านเส้นเรื่องคู่ขนานนี้ก็สุดยอดมากครับ คือเรื่องของอันนาที่เลือกเดินตามเสียงหัวใจ กับเรื่องของเลวินที่พยายามค้นหาความหมายของชีวิตในชนบท
และโศกนาฏกรรมของอันนาก็ไม่ใช่แค่เรื่องรักๆ ใคร่ๆธรรมดานะคะ แต่มันคือการปะทะกันอย่างรุนแรง ระหว่าง passion หรือความปรารถนาส่วนตัวกับ duty หรือหน้าที่ทางสังคม
อ๋อ
และที่สำคัญคือมันเป็นการเปิดโปงมาตรฐานสองมาตรฐานของสังคมชั้นสูง ที่ประณามและลงโทษผู้หญิงอย่างโหดร้าย ในขณะที่ผู้ชายอย่างเขาวอรอนสกี้กลับยังใช้ชีวิตต่อไปในสังคมได้ สัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดในเรื่องก็คือ รถไฟค่ะ
รถไฟมันเป็นมากกว่าแค่ยานพาหนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รถไฟในเรื่องนี้เป็นตัวแทนของหลายอย่างมาก มันคือความทันสมัยที่กำลังบดขยี้โลกเก่า คือโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง และยังเป็นสัญลักษณ์ของกามารมณ์ที่รุนแรงจนนำไปสู่ความตายในที่สุด
โอ้โห
อันนาพบกับวอรันสกี้ครั้งแรกที่สถานีรถไฟ และเธอก็จบชีวิตของตัวเองที่นั่น มันเป็นภาพที่ทรงพลังแล้วก็น่าสะพรึงกลัวมาก
ซึ่งชีวิตของอันนาก็ตรงข้ามกับเส้นทางของเลวินโดยสิ้นเชิง ตัวละครที่หลายคนบอกว่าเป็นภาพสะท้อนตัวตนของตอลสตอยเอง
เลวินคือ alter ego ของตอลสตอยแบบชัดเจนเลยค่ะ เขาปฏิเสธชีวิตจอมปลอมในเมืองแล้วกลับไปหาความหมายในชนบท และฉากที่ดังที่สุดคือฉากที่เลวินลงไปเกี่ยวข้าวร่วมกับพวกชาวนา
ฉากนั้นสุดยอดมากครับ
เขาไม่ได้ทำเพื่อความเท่ แต่เขาค้นพบความสุขทางจิตวิญญาณจากการใช้แรงงาน มันเป็นภาวะลื่นไหลที่เขารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและผู้คน เส้นทางของเลวินนำไปสู่การค้นพบศรัทธาและความสงบสุข ในขณะที่เส้นทางของอันนานำไปสู่ความตายและความว่างเปล่า เป็นการเปรียบเทียบที่คมคายมาก
โอเคครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดพลิกผันที่ผมว่าน่าแปลกใจที่สุดในชีวิตของตอลสตอย คือในช่วงที่เขากำลังประสบความสำเร็จถึงขีดสุด มีทั้งชื่อเสียงเงินทอง ครอบครัวที่อบอุ่น เขากลับต้องเผชิญกับวิกฤตวัยกลางคนที่รุนแรงจนเกือบจะฆ่าตัวตาย เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ
มันเป็นวิกฤตทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ค่ะ เขาเขียนเล่าไว้หมดเปลือกในหนังสือ A Confession หรือคำสารภาพ ว่าเขารู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด มันไร้ความหมาย
ไร้ความหมาย
คำถามที่หลอกหลอนเขาคือ แล้วยังไงต่อ ไม่ว่าเราจะสร้างสรรค์อะไรที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน มีชื่อเสียงแค่ไหน สุดท้ายความตายก็จะมาพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ดี ความสำเร็จทั้งหมดที่เขามี กลายเป็นสิ่งว่างเปล่าในสายตาของเขา
เขาถึงกับปฏิเสธงานเขียนชิ้นเอกของตัวเองเลยใช่ไหมครับ บอกว่ามันเป็นแค่สิ่งบันเทิงไร้สาระสำหรับคนรวย
ถูกต้องค่ะ เขาปฏิเสธทุกอย่างที่เคยเป็น ทั้งสถานะทางสังคม และโดยเฉพาะวรรณกรรม ที่เขามองว่าได้ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริง ๆ เขาจึงหันไปศึกษาพระคัมภีร์ใหม่อย่างจริงจัง โดยเฉพาะคำเทศนาบนภูเขา
ครับ
และตีความมันด้วยตัวเอง แบบไม่ผ่านสถาบันศาสนา จนกระทั่งตกผลึกเป็นแนวคิดที่เรียกว่า คริสตศาสนาแนวอนาธิปไตย
คริสตศาสนาแนวอนาธิปไตย ฟังดูเป็นสองคำที่ขัดกันสุดๆ เลยนะครับ ศาสนาที่พูดเรื่องระเบียบกับอนาธิปไตยที่ปฏิเสธการปกครอง มันไปด้วยกันได้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันขัดกันจริง ๆ ในความเข้าใจทั่วไป แต่สำหรับตอลสตอย เขาตีความคำสอนของพระเยซูแบบตรงไปตรงมา โดยเฉพาะเรื่องอย่าต่อสู้กับความชั่ว และจงรักศัตรูของท่าน เขาจึงสรุปหลักการสำคัญ 3 ข้อในหนังสือ The Kingdom of God is Within You
ครับ
ข้อแรกคือการไม่ต่อต้านความชั่วด้วยความรุนแรง คือห้ามใช้ความรุนแรงในทุกกรณี ไม่ว่าจะเพื่อป้องกันตัวหรือทำสงคราม
แค่ข้อแรกก็สุดโต่งแล้วครับ แล้วข้อ2ล่ะครับ
ข้อ 2 คือการปฏิเสธรัฐค่ะ ตอลสตอยมองว่ารัฐนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของการใช้กำลังบังคับ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ทหารหรือศาล ซึ่งทั้งหมดนี้ขัดกับหลักการไม่ใช้ความรุนแรงของคริสเตียนโดยสิ้นเชิง
อ๋อ
เขาจึงปฏิเสธการมีอยู่ของรัฐ และข้อ 3 คือความรักสากล เขาปฏิเสธแนวคิดรักชาติ เพราะเขามองว่ามันเป็นบ่อกเกิดของการแบ่งแยกและความเกลียดชังที่นำไปสู่สงคราม
โอ้โห ด้วยแนวคิดที่ท้าทายอำนาจรัฐ และศาสนาแบบถอนรากถอนโคนขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องปะทะกับศาสนาจักรอย่างรุนแรง จนในปี 1901 เขาก็ถูกขับออกจากศาสนาจักรอย่างเป็นทางการ
แต่ผลลัพธ์กลับตาลปัตรค่ะ แทนที่ตอลสตอยจะเสื่อมความนิยม การถูกขับออกจากศาสนาจักรกลับทำให้ประชาชนยกย่องเขาในฐานะ มรณะสักขีทางความคิด
เอาเหรอครับ
เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความจริงและความถูกต้อง กลายเป็นผู้นำทางศีลธรรมที่ทรงอิทธิพลยิ่งกว่าเดิมซะอีก
หลังจากวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่นี้ สไตล์การเขียนของตอลสตอยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
เขาเลิกเขียนมหากาพย์ซับซ้อน แต่หันมาเขียนนิทานเปรียบเทียบกับเรื่องสั้นที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งแทน
ใช่ค่ะ เขาเปลี่ยนเป้าหมายจากการสร้างศิลปะมาเป็นการสื่อสารความจริง ผลงานชิ้นเอกในยุคนี้ก็คือความตายของอีวาน อิลิช
ค่ะ เป็นเรื่องของตุลาการที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความตาย เขากลับตระหนักว่าชีวิตทั้งชีวิตของเขาคือความผิดพลาด เพราะเขามัวแต่วิ่งไล่ตามสถานะทางสังคมจอมปลอม และไม่เคยใช้ชีวิตอย่างแท้จริงเลย
อืม
มันเป็นการวิพากษ์ชีวิตชนชั้นกลางที่ไร้จิตวิญญาณได้อย่างเจ็บปวดและทรงพลังมาก
หรืออีกเรื่องที่ดังไม่แพ้กันอย่าง คนเราต้องการที่ดินเท่าไหร่ ที่นักเขียนใหญ่อย่างเจมส์จอยส์ถึงกับยกย่องว่าเป็นเรื่องสั้นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกวรรณกรรม
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของชาวนาที่ความโลภทำให้ต้องวิ่งจนขาดใจตายเพื่อครอบครองที่ดิน และบทสรุปที่ว่าสุดท้ายคนเราต้องการที่ดินแค่ 6 ฟุตสำหรับฝังศพตัวเองเท่านั้น ช่างเรียบง่ายแต่บาดลึกจริง
และเรื่องสั้นเหล่านี้ก็เชื่อมโยงโดยตรงกับทฤษฎีศิลปะที่เขาเสนอในหนังสือศิลปะคืออะไร หรือ What is Art ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ ตอลสตอยรื้อทิ้งนิยามศิลปะแบบตะวันตกที่เน้นเรื่องความงาม สุนทรียะ ทิ้งทั้งหมด
ๆ ครับ
เขาเสนอว่าศิลปะที่ดีไม่ใช่เรื่องของความสวย แต่คือการส่งต่อความรู้สึกจากศิลปินไปสู่ผู้รับสาร และความรู้สึกนั้นต้องเป็นความรู้สึกที่ดีงามที่ส่งเสริมความเป็นพี่น้องของมวลมนุษย์
เดี๋ยวนะครับ ถ้าใช้มาตรฐานนี้หมายความว่างานศิลปะที่ซับซ้อนเข้าใจยาก ก็จะกลายเป็นศิลปะที่ไม่ดีไปเลยนะสิครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือจุดที่ท้าทายที่สุดในทฤษฎีของเขา ตอลสตอยถึงขั้นวิจารณ์ผลงานของเชคสเปียร์และเบโธเฟนว่าเป็นศิลปะเลว
โห
เพราะมันซับซ้อนเกินไป เข้าใจได้เฉพาะคนกลุ่มเล็กๆ ในชนชั้นสูง และที่สำคัญคือ มันไม่ได้ส่งเสริมศีลธรรม ไม่ได้ทำให้คนรักกันมากขึ้น
โห เรียกได้ว่าตอลสตอยนี่พร้อมบวกกับทุกคนจริง ๆ นะครับ แล้วแนวคิดที่แหลมคมขนาดนี้ มันส่งอิทธิพลไปไกลแค่ไหนครับ
ไกลกว่าที่หลายคนคิดมากค่ะ คนที่ชัดเจนที่สุดคือมหาตมะคานธี ที่อ่านหนังสือ The Kingdom of God is Within You แล้วบอกเลยว่าเปลี่ยนชีวิตเขาไปอย่างสิ้นเชิง
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ และยอมรับว่าเป็นรากฐานสำคัญของหลักสัจจาเคราะห์หรือการต่อสู้โดยไม่ใช้ความรุนแรง คานธีถึงกับตั้งชื่อชุมชนของเขาในแอฟริกาใต้ว่าโทสตอยฟาร์มเพื่อเป็นเกียรติแก่ตอลสตอยเลยทีเดียว
และอิทธิพลนั้นก็เดินทางมาถึงประเทศไทยด้วย ผ่านปัญญาชนคนสำคัญอย่างจิตรภูมิศักดิ์
ใช่ค่ะ จิตรภูมิศักดิ์นำแนวคิดจากหนังสือ What is Art ของตอลสตอย มาปรับใช้ในหนังสือเล่มสำคัญของเขาคือศิลปะเพื่อชีวิต ศิลปะเพื่อประชาชน
ครับ
จิตเห็นด้วยกับตอลสตอยอย่างยิ่งว่าศิลปะต้องรับใช้มวลชนและต้องเข้าใจง่าย แต่ด้วยความที่จิตเป็นมาร์กซิสต์เขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายสูงสุดจากความรักทางศาสนาของตอลสตอย มาเป็นการต่อสู้ทางชนชั้น เพื่อปลดแอกประชาชน ซึ่งเป็นจุดต่างที่สำคัญมาก และแสดงให้เห็นว่าความคิดของตอลสตอย สามารถถูกนำไปตีความและปรับใช้ในบริบทที่แตกต่างกันได้อย่างไร
มาถึงฉากสุดท้ายในชีวิตของตอลสตอย ซึ่งก็ดราม่าและเป็นตำนานไม่แพ้นิยายของเขาเลย ในวัย 82 ปี เขาตัดสินใจหนีออกจากบ้านกลางดึก มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมเขาต้องทำแบบนั้น
มันคือจุดแตกหักของความขัดแย้งภายในที่เขาทนมานานหลายสิบปีค่ะ คือความขัดแย้งระหว่างความเชื่อเรื่องชีวิตที่สมถะ กับการใช้ชีวิตจริงในฐานะขุนนางที่ร่ำรวย เขาทนความจอมปลอมนี้ไม่ไหวอีกต่อไป เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน
อืม
แต่โชคไม่ดีที่ระหว่างการเดินทางด้วยรถไฟ เขาล้มป่วยด้วยโรคปอดบวม
และต้องไปเสียชีวิตที่สถานีรถไฟ เล็กๆ ที่ชื่ออัสตาโปโว ท่ามกลางความสนใจของสื่อทั่วโลก เป็นภาพที่น่าเศร้าและน่าจดจำมาก
ใช่ค่ะ และมันก็เป็นภาพที่สะท้อนตัวตนของเขาได้อย่างถึงที่สุด ศาสนจักรพยายามส่งบาทหลวงมาเพื่อให้เขาสารภาพบาปก่อนตาย แต่ตอลสตอยปฏิเสธที่จะพบจนวินาทีสุดท้าย เขายืนหยัดในความเชื่อของตัวเองอย่างไม่ยอมจำนนจนลมหายใจสุดท้ายจริงๆ
ครับ
ดิฉันว่ามรดกที่สำคัญที่สุดที่ตอลสตอยทิ้งไว้ให้โลก อาจไม่ใช่นวนิยายที่ยิ่งใหญ่ แต่คือสิ่งที่เรียกว่าความกล้าหาญทางจริยธรรม
ความกล้าหาญทางจริยธรรม
ที่สุด แม้จะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวก็ตาม นี่คือสิ่งที่ทำให้ตอลสตอยยังคงเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่และท้าทายเราอยู่เสมอ
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้กลับไปคบคิดกันต่อ ตอลสตอยเชื่อว่าศิลปะที่แท้จริง ต้องสามารถเชื่อมโยงผู้คนและส่งเสริมภราดรภาพได้ ถ้าเราลองนำมาตรฐานที่ดูเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งนี้ มาลองใช้กับโลกศิลปะในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เราฟัง หนังที่เราดู หรือหนังสือที่เราอ่าน จะมีผลงานสักกี่ชิ้นที่ตอลสตอยจะมองว่าเป็นศิลปะที่ดี และมีกี่ชิ้นที่เขาจะมองว่าเป็นแค่สิ่งบันเทิงสำหรับคนกลุ่มน้อย ที่ท้ายที่สุดแล้วก็อาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลย